ครับมาเบิ่งลักษณะของปลาโพงครับ ปลาโพงคืออีกเลือกอีกที่หนึ่งก็คือปลาบ่าครับ เนี่ยครับต้นโตเพิ่น ลำตัวยาวครับ เกล็ดเลี่ยงสวย ลำตัวยาวเกล็ดเลี่ยงสวย ขีบท้องสีแดงครับ ขีบหางกับสีแดงครับ ตัวยาวครับลำตัวยาว ครับนี่แหละครับลักษณะปลาโพง ปลาชนิดนี้ก็ผู้กินก็กินอยู่ครับ ท่านผู้บ่กินก็ บ่กินครับ ท่านผู้บ่เคยกินก็จะไปกินเด้อครับ อันตรายอยู่เด้อครับปลาชนิดนี้ ผู้กินลางคนก็ว่าเมาครับ เมาครับกินแล้วก็เมา ตัวนี้ผมก็บ่เคยกินคือกันครับ บ่กล้ากินครับเอามาลงให้พี่น้องเบิ่ง ว่าลักษณะแนวนี้มันเป็นปลาโพงครับ นี่แหละครับ เพิ่งได้มาครับ เพิ่งได้มา มาลงให้พี่น้องเบิ่งครับ ปลาบ่านะครับเรียกชื่อก็คือปลาบ่า ลำตัวครับยาว ต้นตัวหนาครับ เห็นครับด้านหลัง หนาครับ ข้างนี้ ด้านท้องก็ เห็นครับด้านท้อง ขีบท้องแดงครับ ท้องสีแดง ทางนี้กับทางนี้ก็คือกันครับ ลำตัวยาวครับ ตัวนี้ก็เป็นสีทองครับ นี่ครับปลาโพง ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ ตัวใหญ่ก็มีโล2โลก็มีครับ ตัวนี้ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ เอามาลงให้พี่น้องเบิ่งครับเขาก็ได้มา นี่แหละครับลักษณะปลาโพง ลำตัวยาวครับ เกล็ดสวยเรียงยาว ต้นตัวหนา นะครับต้นตัวหนาดีครับ ขีบท้องแดงครับ แดง ขีบหางนี่ก็แดงครับ นะครับลักษณะตัวยาวๆครับ ตัวนี้ก็เป็นสีทองครับ ตาเป็นสี ขอบตาเป็นสีแดงๆครับทั้งเทิง นี่นะครับปลาโพง นี่นะครับลักษณะปลาโพง พี่น้องเห็นปลาแนวนี้ก็ เบิ่งแบบไว้เลยนะครับนี่แหละครับปลาโพง ลักษณะของเพิ่นครับ ลงพี่น้องเบิ่งครับ ลักษณะปลาโพงหรืออีกสีหนึ่งก็คือปลาบ่าครับ ครับลักษณะเพิ่น ปลา บ่าครับปลาโพงกับปลาบ่าครับชื่อเดียวกันครับ นี่แหละครับเอามาลงพี่น้องเบิ่งครับ พี่น้องหูว่านี่คือปลา โพงครับ เพิ่งได้มาครับ ครับคลิปนี้แค่นี้แหละครับ